ค่ะกับอาจารย์อภิชัยเรามานะชัยนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ King Ford ค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณดอยสวัสดีครับเบนครับ
อาจารย์เช้าวันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ แม้ว่าเมื่อวานเราจะบอกว่าโหวิ่งซะแบบมาคึกทีเดียว ยี่สิบเอ็ดจุด
อืม
วันนี้ตอนเช้าแบบเอ๊ะจะไปต่อจะไปต่อไหมจะไปต่อไหมปรากฏว่าเหมือนอยากจะไปต่อ
ครับ
แม้ว่าจะไม่ได้ไม่ได้เยอะเท่าเมื่อวานนี้แหละแต่ว่าช่วงเปิดตลาดเช้าวันนี้ก็ยังได้เห็นสัก หกเจ็ด จุด ก็พอไหวนะคะอาจารย์
ครับครับก็วันนี้ก็ได้ การฟื้นตัวนะครับจากหุ้นที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยลงหนักอย่างพวก ท็อปไทยออยล์วันนี้ก็เริ่มฟื้นกลับมาแล้วก็พวก ซี พี ออล ซี พี เอ็กซ์ พวกนี้ก็ยังมี แรงทยอยซื้อนะครับกลับมาต่อเนื่องตรงนี้ผมว่ามันก็ช่วยดัชนีนะครับได้ระดับหนึ่งเลยนะครับตรงนี้ก็ทำให้ตัวดัชนีเช้านี้ก็ยังคงอยู่ sentiment ของการฟื้นตัวนะครับแล้วก็สัปดาห์สัปดาห์เนี้ยนะครับวันทำการเหลืออยู่ประมาณสัก หกเจ็ดวันเนี่ยมันก็อาจจะไปตรงกับพวกช่วง seasonal effect ของทางฝั่งสหรัฐด้วยนะครับที่มันเป็นภาวะของตัว Santa Claus Rally ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ ในแง่ของเชิงเชิงจิตวิทยาการลงทุนในช่วงท้ายๆของปีเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเป็นบวกมากกว่าเป็นลบนะครับส่วนปีหน้าเดี๋ยวเขาไปดู ผลกระทบกันอีกทีเพราะว่าดูท่าทางเนี่ยมาตรการคุณทรัมป์เนี่ยที่เริ่มมีการเกริ่นออกมาแต่ละเรื่องนี้มันก็เริ่มส่อเขาแล้วว่ามันจะมี ภาพของความไม่ชัดเจนแล้วก็ความไม่แน่นอนที่อาจจะยังมากดดันตลาดได้ต่อในช่วงต้นปีหน้านะครับแต่ช่วงปลายปีนี้ก็คาดว่าตัวดัชนีก็คง
ค่ะ
ยังได้แรงหนุนจากทั้งตัว sentiment บวกของทางฝั่งสหรัฐแล้วก็พวกเม็ดเงินในประเทศเนี่ยผมว่าก็ยังพอช่วยได้เยอะครับ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวค่อยเรามาดูกันในที่คำถามที่ผู้ชมถามกลับมานะคะ มาดูกันที่หุ้นใน เอ็ม เอไอที่น้องบีมรายงานไปเมื่อสัก
เอ็มเอไอ
ครับครับครับ
ครู่นี้ก่อน
ค่ะตัวแรกลีโอค่ะ
ครับ ตัวลีโอนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
หาชาร์ต นิดหนึ่ง ลีโอเนี่ยนะครับก็ดูดูธุรกิจเขาก็เป็นในส่วนของโลจิสติกครับก็เป็นการขนส่ง cross border แล้วก็หลักๆเนี่ย ก็จะพึ่งพิงเรื่องของการส่งสินค้าข้ามพรมแดนนะครับในส่วนของไทยจีนตรงนี้ถ้าการค้าไทยจีนเนี่ยกลับมาขยายตัวได้ดีเนี่ยตรงนี้ก็จะช่วยเป็นบวกนะครับกับตัวลีโอโดยตรง นะครับซึ่งปีปีที่ผ่านมาก็ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจจีนที่ ชะลอตัวลงด้วยนะครับถ้าไปดูกำไรของเขาเนี่ยเก้าเดือนปีนี้เขาทำได้สามสิบสี่ล้านบาทถ้าเทียบกับปีก่อนทั้งปีเนี่ยแปดสิบสามล้านบาทเนี่ยก็ดูโมเมนตัมแล้วเนี่ยแนวโน้มกำไรปีนี้ก็คงจะชะลอตัวลงจากปีก่อนแน่ๆนะครับส่วนปีหน้าเนี่ยก็ยังคาดหวังว่า ตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนครับที่น่าจะต้องมีออกมาแน่เพราะผลกระทบปีหน้าเนี่ยจากมาตรการของทรัมป์นี่น่าจะเยอะตรงนี้อาจจะพอช่วยในเรื่องของผลประกอบการของเขาได้แต่นี้มาดูในแง่ของตัวตัวตัวชาร์ตราคาของตัว ลีโอนะครับถ้าเราดูชาร์ตราคาเขาเนี่ยจะเห็นว่าตัวราคาหุ้นเนี่ยเป็นภาพของการทำจุดต่ำสุดลงมาอยู่นะครับยังยัง confirm ฐาน low ต่ำสุดไม่ได้นะครับแล้วก็ยังเป็นภาพถ้าผมย่อไปยาวๆเนี่ยราคาหุ้นเขาต้องถือว่าเขาทำ new low ลงมานะครับซึ่งภาพลักษณะอย่างเงี้ยนะครับในแง่ของ การซื้อขายที่ดูจากทางเทคนิคเนี่ยไม่ยังไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าถ้ามาดูช่วงสั้นเนี่ยที่ผมวงกลมไว้ด้านล่างเนี่ยจะเห็นได้ว่า อาร์ เอส ไอ ของเขาเนี่ยของ Leo เนี่ยมันอยู่ในภาวะที่มันเป็น oversold อย่างมีนัยสำคัญแล้วมันมีเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาละถ้าเราไปดูในอดีตเนี่ยช่วงเมษายนปีสองพัน อ่าปีปีสองพันยี่สิบสามนะก็เนี่ยอ่าสองพันอ่าสองพันยี่สิบสี่ปีเนี้ยก็อยู่ในภาวะที่มีการ oversold จาก อ่ามากๆแล้วก็ราคาหุ้นเห็นว่ามันมันมาแตะตรงนี้ปุ๊บมันจะมีการดีดกลับเพราะในในในแง่ของทางเทคนิคเนี่ยก็ประเมินว่าจากภาวะราคาหุ้น Leo ที่ oversold มากๆนี่โอกาสที่ราคาหุ้นจะมีการฟื้นตัวในช่วงสั้นเนี่ยมีนะครับก็ประเมินนะครับในส่วนของแนวรับเนี่ยอาจจะดูแนวรับอาจจะดูแนวรับในส่วนของจุด
อืม
low ที่ทำไว้รอบสั้นๆนี่ประมาณสองบาทเก้าสิบก่อนก็ได้ นะครับถ้าฟื้นตัวเนี่ยอาจจะเห็นการดีดกลับไปสามบาทสิบสี่นะครับแต่ว่าตราบใดที่ยังไม่ฟื้นเหนือ สามบาทสี่สิบ สามบาทห้าสิบขึ้นไปเนี่ยเทรนระยะยาวเนี่ยผมดูว่ามันยังยังยังอาจจะยังดูต้องรอดูผลประกอบการว่าดูทิศทางราคาหุ้นเขายังทำ new low อยู่ก็คือเน้นเก็งกำไรดีดกลับในช่วงสั้นๆจากภาวะ oversold ไปก่อนครับ
อืมค่ะต่อไปเป็นเด็กซอนค่ะ
Dexon นะครับ Dexon เนี่ยก็ธุรกิจเขาก็ทำธุรกิจในเรื่องของการให้บริการการตรวจงานวิศวกรรมพวกท่อนะครับใต้ทะเลนะครับซึ่งก็จะไปเกี่ยวกับพวกอุตสาหกรรมในเรื่องของน้ำมันแล้วก็ก๊าซนะครับก็ภาพโดยรวมเนี่ยตัว Dixon เนี่ยถ้าไปดูตัวกำไรเขาเนี่ยค่อนข้างจะสวิงซึ่งถ้าเป็นในส่วนของปีปกติเนี่ยงานของเขาเนี่ยครึ่งปีแรกจะไม่ค่อยดีนะครับส่วนครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะมีงานรับรู้งานพวกตรวจท่อจากฝั่งทางสหรัฐอเมริกาใต้พวกนี้เข้ามาแต่ว่าปีนี้เท่าที่ดูก็คือไตรมาสสามเนี่ยผลประกอบการเขาดูยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไตรมาสสามเนี่ยนะครับเขาเป็นผลขาดทุน นะครับยังเป็นผลขาดทุนอยู่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับภาพโดยรวมเนี่ยถ้าไปดูจาก เอ็ม ดี เอ็น เอ ของทางบริษัทก็ก็มีการชี้แจงว่าการรับงานรายได้เนี่ยในเรื่องของการตรวจท่อไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ยมันชะลอชะลองานไปก็คาดว่ารายได้เนี่ยมันจะเข้ามาในช่วง ไตรมาสสี่ก็น่าจะ น่าจะต้องเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของเขาปีนี้เพราะฉะนั้นในแง่ของผลประกอบการไตรมาสสี่ก็คิดว่าน่าจะฟื้นตัวนะครับมาดูในส่วนของในแง่ของชาร์ตราคาหุ้นกันบ้างนะครับในส่วนของ Dixon เนี่ยนะครับเทรนของเขาเนี่ยยังเป็นภาพของการ sideway down ลงมานะครับมีการทำจุด low แล้วก็มีการฟื้นตัวจากบาทประมาณบาทยี่สิบนะครับขึ้นไปทำ high ประมาณสักบาท สูงสุดเนี่ยเกือบๆสองบาทนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสักบาทหกสิบแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับฐานอยู่นะครับงั้นในส่วนของ Dixon เนี่ยถ้าดูผลประกอบการในส่วนของ คิว สี่ คาดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับงั้น กลยุทธ์ที่วางได้เนี่ยผมว่าอาจจะต้องวางกลยุทธ์ลักษณะของการทยอยซื้อเมื่อตัวราคาของเขาอ่อนตัวลงมานะครับก็อาจจะดูแนวรับนะครับช่วงนั้นๆอาจจะดูประมาณสักบาทสี่สิบ นะครับถึงบาทสามสิบสี่ส่วนกรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยก็มีตั้งแต่บาทห้าสิบนะครับจนถึงแนวต้านที่เคยทำไว้บริเวณบาทหกสิบนะครับก็เน้นการทยอยซื้อนะครับในช่วงที่ราคาเขาอ่อนตัวลงมาประมาณสักบาทสี่สิบถึงบาทสี่สิบสี่ครับ
อืม ค่ะ ต่อไปเป็นหุ้นดีค่ะ
ดีครับ
ดี
ดีตัว Dental นะครับอันนี้ก็เป็นธุรกิจในเรื่องของร้านทันตกรรมนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในส่วนของ Dental เนี่ยถ้าดูในแง่ของกำไรปีนี้นะของเขานี่ก็ ยังถือว่าเป็นการขยายกำไรต่ำอยู่นะครับตัว พี อี พี ปัจจุบันเนี่ยซื้อขายที่ระดับประมาณสัก สิบเก้าจุดหก เท่านะครับก็ถือว่าตัว พี อี เนี่ยมันลดลงมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เฉลี่ยเฉลี่ยใกล้ๆกับตัวอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่าถ้าดูตัวดีเนี่ยถ้าเทียบกับ บริษัท peer ในคู่แข่งเขาอีกตัวหนึ่งครับก็ถือว่ายังดีกว่าว่าอีกตัวนึงเนี่ย เทรดบนตัว พี อี ค่อนข้างสูงเลยเพราะงั้นตรงนี้ก็มองว่าราคาหุ้นเนี่ยมันเริ่มลงมารับในแง่ของผลประกอบการแล้วส่วนหนึ่งนะครับถ้าดูในแง่ของความคืบหน้าในเรื่องของตัวบริษัทเองเนี่ยตอนนี้ก็มีการวางกลยุทธ์นะครับในเรื่องของการทำ rebrand จากตัวจากแบรนด์ตัว Smile Signature เนี่ยมาเป็นตัว Dental Clinic นะครับแล้วก็มีการปรับราคาค่าบริการลง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะต้องรอดูผลว่าการปรับตัวค่าบริการลงเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ ตัวรายได้เนี่ยปีหน้าให้กลับมาเพิ่มขึ้นนะครับชดเชย margin ที่ลดลงได้มากน้อยขนาดไหน นะครับในแง่ของชาร์ตราคาของตัวดีนะครับก็จะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยนะครับมีการยังอยู่ในทิศทางขาลงอยู่ ครับเนื่องจากถ้าดูจุดโลเนี่ย นะครับบริเวณสาม สามบาทสิบแปดปัจจุบันสามบาทหกเนี่ยมันยังทำ นิวโลลงมานะครับถ้าไปดูแนวรับยาวๆเลยราคาหุ้นเขาเคยทำโลไว้นะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยนะครับอยู่บริเวณ ประมาณสักสองบาทแปดสิบ สองบาทเก้าสิบตรงเนี้ยจะเป็นแนวรับใหญ่นั้นราคาหุ้นเนี่ยยังอยู่ในช่วงการปรับอยู่นั้นก็กลยุทธ์ที่วางได้ก็ยังต้องเน้นการทยอยซื้อนะครับถ้าราคามันมีการอ่อนตัวลงมาประมาณสักสามบาทหรือต่ำกว่าเนี่ยตรงนี้ผมว่าพอจะ ซื้อหวังการเล่นรอบดีดกลับได้นะครับโดยแนวต้านช่วงสั้นเนี่ยดูที่สามบาทสิบสี่สตางค์ครับ
ค่ะ อืมค่ะขอดูหุ้น SET กันบ้างค่ะ โอ เค เจ ค่ะ
โอ เค เจ นะครับ
ค่ะ
เค เจ โอเคครับ ก็ตัว โอ เค เจ เนี่ยในเทรนช่วงสั้นๆของเขาเนี่ยเห็นว่ามันมีการหลุด uptrend นะครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ยมันเป็นการหลุด uptrend channel ลงมาระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นราคาหุ้นช่วงของ โอ เค เจ ช่วงนี้น่าจะอยู่ในช่วงของการปรับฐานอยู่นะครับกลยุทธ์ช่วงสั้นในการเทรดเนี่ยผมอาจจะต้องเทรดแล้วก็
ค่ะ
channel ในการเทรดเขานิดนึงนะครับ แนวรับเนี่ยนะครับอาจจะดูประมาณสัก สิบสามจุดห้า นะครับ แล้วถ้าขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนตรงเนี้ย สิบสี่บาทแปดสิบ ใกล้ๆ สิบห้า บาท ผมว่าก็ขายเล่นรอบไปก่อนนะครับ เพราะราคาหุ้นเนี่ยเขาหลุด
อืม
up trend channel มาแล้ว ตอนนี้มันต้องอยู่ระหว่างการปรับฐานเพื่อสร้าง เทรนนะครับ
อืมค่ะ
ในทิศทางใหม่นะครับ
อืมค่ะขอดูเมเจอร์ค่ะ
ค่ะ
เมเจอร์นะครับ
ค่ะ
เมเจอร์นะครับ ก็ถ้าดูภาพยาวๆนี้ก็ ดูน่าจะ มีลุ้นนะครับว่าตัวหุ้นเนี่ย ลุ้นการเปลี่ยนเปลี่ยนเทรนของตัวเมเจอร์นะครับ อันนี้ผมล่างนี่ก็จะเป็นว่าเห็นว่าราคาหุ้นเมเจอร์เนี่ยมันติดพอราคาหุ้นเนี่ยเขาติด downtrend line ใหญ่มา พยายามพยายามจะผ่าน ตรงนี้ต้องดูว่ารอบการ เคลื่อนไหวนะครับ ในช่วง เดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยจะสามารถผ่านแนวกดบริเวณตรงนี้ได้หรือเปล่า ก็คือบริเวณแนวต้านประมาณ สิบหก บาท นะครับ ถ้าถ้าผ่านแถวๆ สิบหก บาทได้เนี่ย มันจะเป็นภาพชัดเจนว่าหุ้นเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนจาก ขาลงเป็นขาขึ้นหลักนะครับนั้นแต่ช่วงสั้นๆเนี่ยในช่วงที่ราคาหุ้นเขายัง ยังไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะผ่าน uptrend ด้านบน แรงกดด้านด้านบนหรือเปล่าเนี่ยผมว่า เน้น trading ช่วงสั้นๆไปก่อน แนวรับเนี่ยสิบสามจุดเจ็ด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็แนวต้านด้านบนก็จะมี
อืม
สิบห้าบาทสามสิบ ถึง สิบหก บาท
อืม
ถ้าผ่าน สิบหก บาทไปได้เนี่ยทิศทางราคาหุ้นจะมีสัญญาณในทิศทางที่บวกมากขึ้นครับ
อืม
ช่วงนี้เทรดในกรอบไปก่อน ในกรอบไปก่อน
ค่ะ
แนวรับ สิบสามจุดเจ็ด แนวต้านบน สิบห้าบาทสามสิบ ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ มาดูที่คำถามคุณผู้ชมถามเข้ามาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ หุ้นของสผค่ะอาจารย์
ตัวปตท.สผ.นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยก็ยังยังยังทำเป็น Circle Low อยู่นะครับก็เห็นว่าตัวทิศทางราคาหุ้นเนี่ยยังเป็นภาพของการทำ New Low อยู่ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นในส่วนของราคาน้ำมันที่มันยังอยู่ในทิศทางของการขาลงของราคาน้ำมันนะครับ ก็ภาพโดยตัวปตท.สผ.เนี่ยช่วงสั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้ indicator เข้ามาช่วยเนี่ย น่าจะมีโอกาสนะครับ หวังการดีดกลับได้ในช่วงสั้นๆนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ราคาหุ้นเนี่ยเขาเทรดอยู่ในระดับตัว ถ้าไปดูสถิติเขาเนี่ยเวลาราคาหุ้นเขาลงมาทดสอบ อาร์ เอส ไอ ประมาณสักระดับประมาณสักสาม สามสิบเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มักจะมีการดีดกลับของราคาหุ้นได้นะครับ ช่วงนี้ก็ดูก็ยังประเมินว่ามีราคามีโอกาสที่ราคาสผ.เนี่ยจะดีดกลับจากภาวะ oversold ในอดีตเนี่ยตรงเนี้ยแนวต้านด้านบนเนี่ยดูประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็อาจจะมีการ trade ขึ้นไปประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับส่วนแนวรับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาท
อืม ค่ะท่านผู้ชมฝากถามอีกตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อี อาร์ ดับเบิลยู ค่ะ
อี อาร์ ดับเบิลยู เอราวัณนะครับ อันนี้ก็ลงราคาหุ้นเนี่ยเขาลงมาทำเป็น double bottom นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นว่ามีการปรับตัวลงมาเช็ค low งั้นโมเมนตัมของตัว E ตัวเอราวัณในช่วงสั้นนี่ก็เป็นภาพของการ rebound กลับนะครับของราคาราคาหุ้นก็ลงไปทำ oversold ด้วยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ดีดกลับเพราะฉะนั้นโมเมนตัมของราคาหุ้นช่วงนี้จะเป็นภาพของการเล่น rebound ดีดกลับนะครับตัวแนวรับเนี่ยนะครับอาจจะดูประมาณสักสามบาท สี่สิบห้านะครับกรอบแนวต้านด้านบน
ค่ะ
นะครับของตัวเอราวัณเนี่ย ก็จะมีแนวต้านนะครับบริเวณ สามบาทเจ็ดสิบนะครับจนถึง สามบาทแปดสิบนะครับก็
อืมค่ะ
ลุ้นการดีดกลับอยู่ถ้าขึ้นไปทดสอบประมาณทักดีสุดเนี่ยก็ สามจุดแปด ไม่ผ่านก็ ทำกำไรไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว <laughs> ท่านผู้ชมยังถามไหม
อาจารย์มีสองแบงค์เดี๋ยวกัน
อืมอ่าได้
ตอนนี้คุณ
ครับ
ค่ะ
ผู้ชมกำลังถามเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะ
ใช่
มีสองแบงค์ เอส ซี บี กับ บี บี แอล ถ้าเลือกตัวเดียวอาจารย์ชอบตัวไหน
เอส ซี บี กับ บี บี แอล นะครับ ดูกันนะครับ เป็นค่อนข้างจะจะใกล้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าถ้าดูดู เอส ซี บี เนี่ยตรงเนี้ยมัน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 มีรอยต่อถ้าเล่นในแง่ของ upside เนี่ยอยากอยากให้ดู เอส ซี บี มากกว่านะครับแต่ว่ามันมี condition ด้วยว่าต้องต้องต้องวางลักษณะของการเป็นเป็น follow trend ไปดีกว่า นะครับจะเห็นว่าตัว เอส ซี บี เขาเนี่ย นะครับชาร์ตยาวๆเนี่ยเห็นว่าราคาหุ้น เอส ซี บี เนี่ยมันแกว่งตั้งแต่ ร้อยบาท ขึ้นไปชนประมาณสักร้อยเจ็ดสิบอ่าร้อยสิบร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดไม่ถึงร้อยยี่สิบเนี่ยไม่ค่อยผ่าน นะครับตอนนี้ขึ้นไป test อีกทีละ ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปด นะครับถ้าผ่านไปได้เนี่ย นะครับทางเทคนิคเนี่ยมันจะเป็นภาพที่บวกนะเพราะเห็นว่า channel ที่ผ่านมาเนี่ยมันมัน trade อยู่เนี่ยร้อยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดไม่ผ่านถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ย ในเชิงเทคนิคเนี่ยมันจะจะจะเป็นภาพบวกก็คือว่าหุ้นมันพ้นแนวต้านด้านบนขึ้นไปเนี่ยกรอบการ trading ถัดไปของ เอส ซี บี เนี่ยถ้าพ้นร้อยสิบเจ็ดขึ้นไปได้เนี่ยผมว่าราคาหุ้นเนี่ยเขาอาจจะขึ้นไป trade ประมาณสักร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบได้เพราะฉะนั้นในแง่ของ trading เนี่ยผมว่าจับตาดู เอส ซี บี แต่ว่าเป็นลักษณะของกลยุทธ์เป็น follow เป็นลบอ่าคือ follow trend ใหม่ นะครับถ้าพ้นร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบแปดแล้วเราเห็นปริมาณการซื้อขายมันเข้ามามากเนี่ย ซื้อตามใหม่เพราะหุ้นมันจะผ่านแนวต้านสำคัญแล้วก็จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไป ร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบ ได้นะครับก็จับตาดู เอส ซี บี เป็น follow trend ใหม่ครับ
ค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วน บี บี แอล ก็ถ้าให้น้ำหนักก็ให้น้ำหนักน้อยกว่า เอส ซี บี นะคะอาจารย์
ใช่ถ้าดู S ถ้าดูในแง่ของ trade เนี่ยผมดู เอส ซี บี ถ้ามันพ้นพ้นแนวต้านด้านบนเนี่ย gap trade มันเยอะนะครับส่วน บี บี แอล เนี่ย ในแง่ของราคาหุ้นเนี่ยนะครับก็เป็นภาพของการ ปรับปรับฐานลงมาตอนนี้อยู่อยู่อยู่ยืนในลักษณะของการก่อตัวของราคา เป็นภาพของการ sideway ออกด้านด้านด้านกว้างๆเนี่ย นะครับแนวรับหนึ่งร้อยสี่สิบหกครับแนวต้านด้านบนเนี่ย ที่ขึ้นไปทำไว้เมื่อสองสัปดาห์ก่อนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ งั้นกรอบของตัว บี บี แอล ในช่วงสั้นอาจจะเป็นภาพของการ trading อยู่ในกรอบตรงเนี้ย นะครับแล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปอีกเลยมันจะมีแนวต้านถัดขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตรงเนี้ยจะเป็นแนวแนวแนวต้านตลอดทางอยู่เพราะฉะนั้นขึ้นไปก็จะต้อง trading เป็น gap ไปนะครับถ้าพ้นหนึ่งร้อยห้าสิบสามขึ้นไปก็หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ take profit ไปอีกแต่ว่าถ้า เอส ซี บี เนี่ยถ้าทะลุแนวต้านหนึ่งร้อยยี่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปได้เนี่ย upside ข้างบนดูมันอาจจะเยอะกว่า
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
อืม
ได้ครับได้ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ